ตอนนี้เด็กชายบอสกำลังจะเป่าแคนลายแมงภู่
เอาลง YouTube ด้วยนะ
โอเค
ยายยำไว้อยู่บ่
เอาเป่าเลย เริ่มเลย
ลายเลยครับ
ลายแมงภู่
จับลาย
กับลายนกใสบินขวมทุ่ง
บินข้ามทุ่งอะไรเนี่ย
เอาเอาลายแมงภู่ก่อน
คนละกี่รอบ คนละกี่รอบ
คนเอ่อแมงภู่สองรอบ นกใสสองรอบ
เอาลายอะไรก่อน
เอาแมงภู่ก่อน
เอาสนุกหรือไม่สนุก
เอาสนุกสิ
เอามันหรือไม่มัน
เอามันนิดๆ
มันยืนยืนเป่าเลย
ให้ดีๆลูกยืน
เอาต้อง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 เต้นด้วยนะอ่ะหนึ่งสองสาม
ย้อนพร้อม
ให้ดีๆนะ
นั่นน่ะนั่นนอนฟังเอาที่ยังมันขึ้นมวนมาสั่นย้อนพร้อม
หัวเขาความหาบอสหัวเขา
พ่อตาว่าแม่นบักบอดหรือแม่นบักแบกว่าสั่นบักบอดว่าสั่นดอก
เอาแห้ง
ตำรวจมากินอันนี้
ได้ที่เขาได้ที่ไหนแล้วว่าหันได้ที่ไหนไปแข่งเขาว่าหัน
ไปโชว์ไปโชว์อะไรไปแข่ง
บอก
จ้าโชว์ซื้อ
เปิดเป่ากันด้วย
เดี๋ยว ต่อไป